สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยถึงหัวข้อนะครับ iOS สิบเจ็ด นะครับกับ iPhone รุ่นที่เก่าที่สุดที่สามารถทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ได้ นั่นก็คือ iPhone Xr นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครที่ถือ iPhone Xr อยู่ เมื่อทำการอัพ iOS สิบเจ็ด แล้ว เครื่องจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อัตราการกินแบตเตอรี่นะครับ รวมถึงฟีเจอร์ที่มีนะครับ จะสามารถใช้งานอะไรกันได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ส่วนแรกนะครับที่เราจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับ นั่นก็คือหน้าตาของ Lock Screen นะครับ ที่สามารถโชว์ notification นะครับ หรือว่าสามารถจัดแต่งนะครับข้อมูลที่จะให้มันโชว์อยู่บนหน้าจอได้นะครับ เมื่อเราหยิบหรือว่าเรายกขึ้นมานะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมก็ได้ตั้งเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ สภาพพยากรณ์อากาศนะครับแล้วก็มีนาฬิกาปลุกนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ ส่วนในมือถือรุ่นที่ใหม่กว่า เช่น iPhone สิบสี่ นะครับ ก็จะสามารถทำ Always On Display ได้ใช่ไหมครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ผมคิดว่าผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในส่วนของ Always On Display นะครับ ก็เลยยังไม่ได้คิดว่ามีความจำเป็นมากสำหรับผมนะครับ ฟีเจอร์ต่อไปนะครับที่คิดว่าหลายๆคนก็ต้องชอบนะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์นะครับในส่วนของการปรับแต่งนะครับนามบัตรส่วนตัวนะครับ เมื่อมีคนโทรเข้าโทรออกนะครับ ก็จะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของผมนะครับ ก็จะทำการปรับตั้งนะครับเป็นรูปธรรมดานะครับ ไม่ได้ทำเป็นอีโมจินะครับก็ถือว่าสวยดีนะครับยังสามารถใช้งานได้นะครับในฟีเจอร์นี้มาถึงฟีเจอร์ต่อไปนะครับ ที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอนะครับ หรือว่าภาพพักหน้าจอนะครับ ภาพพื้นหลังที่สามารถนะครับปรับเปลี่ยนนะครับให้สามารถใช้ในส่วนของภาพ portrait นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของดาราศาสตร์นะครับ หรือว่าลูกโลกอย่างนี้นะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ในส่วนที่เป็น wallpaper ของลูกโลกอยู่นะครับก็จะใช้เป็นรูปนี้นะครับ เป็นรูปหลักนะครับ ต่อไปนะครับ เชื่อว่าหลายคนนะครับ ก็ยังทำการเปิดใช้งานในส่วนของ iMessage อยู่นะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยก็จะใช้งาน iMessage นะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ที่จะใช้ในการสื่อสารนะครับ กับคนในครอบครัวนะครับ ซึ่งลูกเล่นที่เพิ่มเข้ามาก็คือเมื่อนะครับปลายทางไม่รับสายในส่วนของ FaceTime นะครับ เราก็จะสามารถบันทึกเสียงได้นะครับ ในส่วนของฟีเจอร์นี้ iPhone Xr ก็ยังทำได้อยู่นะครับ แล้วก็จะยังจะมีในส่วนของการยกเลิกข้อความนะครับ กรณีที่เราส่งไปแล้วเราต้องการยกเลิกเนี่ย ก็ยังสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันในส่วนของการเช็คอินนะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาใน iMessage เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย ฟีเจอร์นี้จะมีข้อจำกัดอยู่ที่เราจะต้องเปิดใช้งานในส่วนของ Cellular นะครับ ถึงจะทำการเช็คอินได้นั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องเปิด Cellular ก่อนนะครับ เปิดข้อมูลมือถือนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดตรงที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กดที่เช็คอินนะครับ เสร็จแล้วถึงจะสามารถทำการเช็คอินได้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ในส่วนของอาการโชว์ display นะครับ ในช่วงเวลาที่เราทำการชาร์จอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยใน รุ่นของ iPhone Xr นะครับ เมื่อทำการ ชาร์จแบตนะครับทิ้งไว้นะครับ เนื่องจากเราจะไม่มี MagSafe ข้างหลังนะครับ เราก็จะไม่สามารถ วางแบบใน ที่เป็นโฆษณาได้นะครับ เมื่อเราทำการชาร์จแบตทิ้งไว้นะครับ แล้วเมื่อเราปลุกหน้าจอนะครับ ในส่วนของตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับ จะไม่ขึ้นนะครับ ทำให้ฟีเจอร์นี้ไม่สามารถใช้งานได้ แต่เท่าที่ผมจำได้นะครับ ช่วงแรกๆที่ผมอัพตอนเป็น developer เนี่ยจะสามารถใช้งานได้นะครับ แต่หลังจาก เวอร์ชันถัดๆมานะครับ ก็หายไปนะครับ ในส่วนของ iPhone Xr และหัวข้อสุดท้ายนะครับที่จะไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ในส่วนของคนที่ใช้ iPhone Xr นะครับ และทำการอัพ iOS สิบเจ็ด แล้วนะครับ จะกังวลว่าความร้อนที่เกิดขึ้นในมือถือนะครับ ร้อนมากน้อยเพียงไหนนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมชาร์จมือถืออยู่นะครับ บอกได้เลยว่า ด้านข้างขอบเครื่องนะครับ มีอุณหภูมิที่อุ่นนะครับ แต่บริเวณฝาหลังนะครับ บอกเลยว่าร้อน นี่คือแค่เปิดโชว์หน้าจอหรือว่า setting เบื้องต้นนะครับ ยังไม่ทำการเล่นเกมนะครับ ถ้าทำการเล่นเกมเนี่ย ตัวเครื่องจะมีความร้อน เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ในส่วนของเครื่องผมเนี่ย จะไม่ได้ใช้เล่นเกมมากมายนะครับ จะใช้แค่ฟังก์ชันในส่วนของ iMessage นะครับ แล้วก็จะมีพวก ไลน์ มี Messenger นะครับ แล้วก็จะมีแอปช้อปปิ้งบ้างนะครับเล็กน้อย ซึ่งในส่วนของตรงนี้ถือว่าใครนะครับที่ยังไม่ได้ทำการอัพ iOS เป็น iOS สิบเจ็ด นะครับสำหรับ iPhone Xr ก็สามารถอัพได้นะครับ ฟีเจอร์หลายอย่างเพิ่มเข้ามาก็สามารถทำให้เราใช้งานมือถือได้สะดวกขึ้นนั่นเองนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone Xr อยู่นะครับ แล้วก็ลังเลอยู่ว่า iOS สิบเจ็ด นะครับจะเหมาะสมกับ iPhone Xr หรือไม่นะครับ ก็ตอบได้เลยนะครับว่า เหมาะสมที่จะใช้งานได้นะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นสายใช้มือถือคุ้มแบบผมนะครับ ก็ต้องอัพให้มันครบถ้วนนะครับ ไปจนถึง iOS ที่เขาอัปเดตให้ล่าสุดขอโทษครับ <laughs> อ่า ก็หลังจากนี้นะครับก็จะยังอยู่กับ iPhone Xr ยาวๆนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงมีคลิป ต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกลับเข้ามาชมกันนะครับ ถ้ามีอัปเดตนะครับในส่วนของ iOS สิบเจ็ด เพิ่มเติมขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมให้นะครับว่า iPhone Xr เนี่ยยังสามารถใช้งานหรือว่ารองรับฟีเจอร์ต่างๆที่เพิ่มเข้ามาได้หรือไม่นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ